ให้ข่อยเก็บภาพเป็นหลักฐานเนี่ยเอื้อ
เราเห็นเราคิดเรากำลังใส่หัวลาย
เอาเท่าไหร่ เงินเท่าไหร่เดี๋ยวนับก่อน
2,700แม่นหรือว่าหั่นน่ะ
ช่วยกันคนละนิดละหน่อยน้ำใจ
เออ
น้ำใจ
เนี่ยหันดีๆน้องหันหาหัวหันหางดีๆเงินน่ะ
เออบ่มีหางดอกมีแต่หัว
2,700
เท่าใดก็ดีหมดล่ะ
ผู้ใดเจ้าของบ้านครับใช่ผู้ใด
เจ้าของบ้านเพิ่นไปส่งไปทำงาน
โอ้
ไปส่งงานส่งแล้ว อันนี้เป็นแม่เจ้าของบ้านเนี่ยแม่เจ้าของบ้าน
ตัวทีหน่อย
ว่าต้องไปทำงาน
ไปทำงานมันขาดหลายมื้อแล้ว
เงิน40,000ติใหม่เบิดได้ติแม่
จ้า
เงิน40,000
มันแลนเอาเขาไปไว้บางที่ออกไปขายกระทงนั่นแหละเหลืออยู่เงินว่าก็เหลือบ่แม่นเงินไปขายกระทงเลยมาพันกว่าบาทนะ ยังเหลือ
<coughs> เสื้อผ้าไปเบิดเหลือแต่ชุดคาคิง
ค้าคิงไผ่คิงมันเบิด
โอ้
ถ่ายรูปให้แน่ กล้องอันนั้นมีแบบตั้งกล้องอันนี้วางไว้ ถ่ายรูปให้แน่
คือ บ้านแม่เนาะค่ะบ้านแม่อยู่
กล้องมาคุณนะ
ตัวที่แลนมาที่แลนมาอยู่บ้านผู้เดียว
คอยถ่ายเป็นคลิปแป๊บนึง
ยกที่อ่อนนะ แล้วก็ตันนี่มาอย่าง
เอาไปวุ่นวาย
ดับ
มามาคนเขียวมา
ผู้ใดถ่ายเนี่ยผมยิงถ่ายเก็บภาพ
เขียวเนาะ คนเขียวมา
คนนอกสถานที่อะมาหานั่นอะไร
ที่หลัง หันหน้าไปมองใหม่นะเนาะ อันนี้ก็ได้แล้วเจ๊เนี่ย แม่มาตายตรงนี้ได้ละ
นี่ค่ะตรงนี้ล่ะ
ทุกอย่างหัวมันเลือกหนาดำอ่ะหัวเขาเกาล่ะ
ใช้มั่งไหน
ของแท้ของเทียมอ่ะมันบนนั่นดอก
กันเบิดนั่นล่ะ
ถ่ายไรไหน
ของแท้
อัน
มาเขามายืนตรงกลางมารับเงิน เออ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
พี่น้องเออมาเอาอ่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามเอาอีกเอาหนึ่งสอง สาม โอเคเอาภาพยังอยู่ทั้งสี่
เอาบัตรนี้คนบ้านปีประหลาดบ้างเสียมา คนนอกแท้บัดเนี่ย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
เห็นว่า
อันนี้พี่สาวแม่เป็นลูกหลงเพิ่นแล้วก็เลยคือแม่หนูบ้านหนูคุยมาจะเราเป็นแม่หนู
เป็นพี่สาวเป็นบ่
สาวสาวหนูเป็นลูกหลง
เฒ่าแล้วค่อยได้ลูก
เฒ่าแล้วค่อยย้ายแล้วเฒ่าแล้วเราค่อยได้ลูก
ค่อยมาได้
ฝากให้น้องเพิ่นแน่
จ้า
เป็นกำลังใจให้สู่ชีวิต
ไปอันส่งประจำ
เหลือแต่สุดคาคิง
บ้านหลังนี้ก็
สู่ชีวิตหลาย
น้องเราให้ฟังมากัน
เต้ โอ้เฮ็ดงานเคอรี่อยู่ศูนย์ใด อยู่ภูเขียวอยู่ภูเขียวหรือชุมแพ
งานเคอรี่อะค่ะอยู่ศูนย์เลยค่ะ
ไอ้อย่างเจ๊อย่างนี้แหละ
JNT
จ้านั่น
อ๋อบ่แม่นเคอรี่เป็น JNT
จ้าพวกหนูเอิ้นแต่เคอรี่เคอรี่ติดปาก
อ๋อ อยู่ชุมแพติบ่แม่นอยู่พุ่น
เขียวค่ะ
อยู่พุ่นอยู่บ้านบ้านโนนแดงกว่า
มันใหญ่มาอยู่ตรงนู้นแดงตะกี้อยู่ตรงไอ้นั่น ตรงขามปั๊มปตท
จ้า
แล้วเขาใหญ่
จ้า
อยู่โนนแดงติ
จ้าอยู่นี่อยู่ทางเข้าบ้านโนนแดงล่ะ
โอ้บ่แม่นอยู่แถวบ้านหม่องตัดผมมันดื้อ
น่ะ
นี่
บ้านพร้อมไปสั่งบ้านที่สวนนั่นน่ะคุณนาย
เป็นห้องแถว
เฮ็ดอีหยังอยู่นั่น
สามผู้หาเท่านั้นสามห้อง
โอ้หม่องตัดผมนั่นน่ะหม่องบ้านประสิทธิ์ตัดผมนั่นน่ะแถวนั่นน่ะ
อยู่พุ่นล่ะอยู่เส้นนอก
บ่เสร็จไม้พาดคุณน่ะเดี๋ยวเนี่ย
เส้นนอกที่ตัดข้ามไปจากอันทางนั้นออกเกษตรแล้วก็อ้อมมาน่ะอยู่เส้นนอก
เขาย้ายไปอยู่บายพาดแล้วตะกี้เขาอยู่บ้านของไอ้นั่นตะกี้ของตอนนั้นเขาอยู่ของนายกไอ้นั่นน่ะนายกผักปังที่นั่นน่ะ
เหลือแต่ชุดคาคิง
ลูกสาวก็ขาคิงขาคิง
ขาคิงลูกซ้ายกับขาคิง
เบิดหลัง
เนาะน้ำกับน้ำของ
น้ำกันหลายๆคนที่ซอยกันมา กับทีมงานผู้เขียวกับบ้านสิบประหลัดอ่ะ
พอดีไปล้ำอยู่อำเภอพี่ดวงก็เลยบอกให้ฟังว่าเป็นหลานของประธานนั่นแหละ
ลูกซ้ายแต่เป็นลูกซ้าย
ลูกสาวค่ะ
ลูกสาวของใคร
ลูกสาว
โอ้เราได้ลูกลอยแต่ที่บ้าน
ว่าหนูน่ะเป็นลูกหลงเพิ่น
จนว่าห่างจนว่าย้ายน่ะย้ายเฒ่าเขี้ยวหมากแล้วมันมีลูกซ้ำเฒ่า
โอ้นี่เป็นน้อง
หนาคือ
น้องของแม่น้องของผู้ไฟใหม่นี่
เป็นน้องหลานเป็นน้องหลานกับหน้ากับหลานกับเทียมกันหน้ากับหลานเทียมกันเลี้ยงกับไล่กับบ่ไก่ปานใดบ่ไก่ปานใดหน้าก้อนปี